พิมพ์นี้เขาเรียกเป็นมหาพุทธพิมพ์นะคุณชินนะเป็นสมเด็จเกศโยนะพิมพ์นี้นะ ฮะ เนี่ยนะฮะ คือเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกนะฮะเรายิ่งไปอะไรฮะไปแปลสภาพไปอะไรฮะเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาทำโอ้ยไอ้มวยน้อยเอ้ยไม่ได้เรียกมันอาจารย์หรอกไอ้คนอย่างนั้นนะ ไอ้มวยน้อย นะฮะพระคุณทุกองค์มายิงขึ้นจอเลยนะฮะแล้วถ่ายทอดสดนะฮะ ถ้าพระคุณชนะพระผมนะเอาพระผมไปเลยนะฮะหรือว่า จะเป็นยังไงก็ว่ากันมาเลยนะฮะ แต่ถ้าพระผม ชนะพระคุณนะ คุณต้อง ให้ไปบวชหรือไปขายก๋วยเตี๋ยวดีไปเพื่อนๆไปบวชกับขายก๋วยเตี๋ยวคงไม่ไปแล้วล่ะเพราะว่ารับปากอาจารย์หนึ่งก็อะไรฮะต่างคนต่างเล่นโอ้ยอายเนาะนั่นเหรอไอดอลใครน่ะ ผมเรียกอะไรฮะไอ้พวกกบในกะลาผมไม่เรียกอาจารย์หรอกนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์มหาพุทธพิมพ์นะเป็นสมเด็จเกศโยนะเนี่ย ที่ทุกคนไม่เคยรู้เลยนะฮะแต่ถ้าคนเป็นเซียนสมเด็จจริงๆเขาจะรู้นะฮะ อันนี้เป็นมหาพุทธพิมพ์นะฮะเป็นสมเด็จเกศโยนะ ฮะเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะฮะแคลไซต์ขนาดไหนนะฮะ ปึ๊กนะฮะ ตั้ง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 เป็นยังไงพระเราแท้ตรงไหนพี่เพื่อน ไอ้โคมตึงไม่มีนะฮะ พระ150 ปี180 ปีมันจะเอาโคมตึงตรงไหนอ่ะ มันต้องแบบนี้นะฮะ เกิดอะไรฮะยุบย่นยับนะฮะมวลสารต้องลอยหรือว่าต้องอยู่ในองค์เนื้อให้อยู่เป็นจุดนะฮะ ดูใกล้ๆนะฮะดูจุดเล็กๆพี่เพื่อนดูให้ลึกๆอย่างเงี้ยมันมีไหมเนี่ย ไอ้คนพวกนั้นมันมีไหม มันไม่มีมาสอนหรอกมันสอนนะฮะมีขาติ่งหูตีบตำหนิตรงนี้ขีดตรงนั้น ยิงขึ้นจอเลยนะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดบอกอาจารย์ ยิงขึ้นจอขยายให้ดูหน่อยอยากดู นะเอาท้าแบบนั้นเลยนะ หรือว่าแคปหน้าจอของผมเนี่ยส่งเข้าไปข้างในให้เขาดูหน่อยนะฮะ เนี่ยยิงแบบเนี้ยนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ยิงขึ้นจอนะนี่แค่โทรศัพท์นะพี่เพื่อนยังเซมอยู่นะ เห็นไหมเนี่ยอย่าไปเชื่อคนกลุ่มนั้นนะฮะทุกวันนี้มันรอเลยฮะรอเวรกรรม